ครับสวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้ยามคืนครับตั้งแต่ดึกเลย พาพี่น้องมาการเห็ดครับ เห็นเลยได้นี่ เห็นแล้วครับ มาเบิ่ง กำลังเป็นไข่เลยครับ มามาดีมือเขามากนี่ แม่งไงครับตะกะแตน ตะกะแตนแบบนี้ครับ การเห็ดเพาะครับ ได้ตุนแล้วครับ ดีครับ พอดีงามเนาะ ได้ตุนแล้วครับ ข้างกันครับ ผมเหยียบไม่หนีแล้วบางอย่างนี่ เกือบว่าเคลียร์เบิ่งครับ อืมหมูนี่แสดงว่าหมูนี่หมูใหญ่เนาะ เกือบเป็นบ่เคลียร์เบิ่งครับ <laughs> ได้เพิ่มหกไข่ครับ มาแนะนำสมาชิกการเห็ดมื้อนี้ครับ
ครับ
อันนี้จอบสั่งครับ
ครับกราบสวัสดีครับผม
แล้วก็ทั้งไหนล่ะนี่นี่มานี่มานี่มานี่ อันนี้สมาชิกเข้ามามื้อนี้ครับ สมาชิกครับ อันนี้นิวครับมาแต่
สวัสดีครับ
<laughs> มาแต่ปีที่แล้วครับ อันนี้ชื่อยังไง สวัสดีครับ ซุปเปิ่นครับ
เปิ้ลครับ
นี่ดิได้มา
อ่า
ว้า ใส่ เพื่อกันย่างกายว่าอย่างกลับไปหาหมองเก่าคนไป
แต่น้อยๆยังค่อย
ว่าเฮ็ดปวกนี่หอเฮ็ดปวก ตาดีที่ใส่ไปหาหมูเนี่ย
ฮ้อนฮ้อนขนาดเลย
ไป
ดอกฟ้า
ตำรวจเฮ็ดออกฮ้อนฮ้อนเอาอันนั้น
แม่นไปสิพาพี่น้องไปย่างเก็บเห็ดยามคืนครับ ทางทางนี้แบบกดนี่ก็คือเห็นหาดอกขึ้นไปต้องเอื้อนครับ ตามกดไป บานเลยครับ จุ่มมีบานครับนี่ ดูดิ มาทากันเลย เบิ่งในตาครับ เจียนั่นครับ ญี่ปุ่นอีกครับ พิสูจน์ครับสีหยังครับ โอ้สีขาวครับ เป็นยังไงเนาะครับมักบ่ล่ะครับพาพี่น้องมาการเห็ดครับมื้อนี้ กำลังใจเริ่มมาแล้วละ ใส่ละทีมงานเอาไหม เมื่อนอักเอาเด้ <laughs> ต้องบอกเลยครับ นับเลยครับ ปาดมือนี่แหงขึ้นลายเนาะ กำลังเป็นไข่ขึ้นไหมครับ มาเพิ่งอันนี้ครับ ผลงานไผ่นี่ครับ เดี๋ยว เสร็จตากันครับ เปียเลียดอยู่ครับ ผมยางเหยียบครับ เพิ่งเนี่ยสองดอกโอ้แต่อีต้น ผมยางเหยียบอยู่นี่ครับผมยางนี่พอเห็น ยังบุเบิดซับนี่ครับ โอเค มาเบิงมาเบิง มาเบิงอะไรไปหาดู มาเบิงดูนี่ นี่แหละมันอยู่ตรงสี่ละ เป็นเศร้านะมูเนี่ย มาครับ โอ้ ซองอีกวะครับซองตาอีกวะ อ่ะ หาอีกครับ หาอีกได้เฮ็ดได้เฮ็ดหลายอยากว่าดูจังหน่อยเด้อครับ เห็นแล้วบ่นี่แหละหารออันนี้อ่ะ วัยรุ่นหัดเก็บเห็ดวันนี้
หัดหัดครับหัด
เราออกเลย
จั่งซี้บ่อ้าย
ปาดไหม
ปาดจั่งซี้บ่
เออนั่นละ
โอ
นั่นละ
้ ผมย้านมันน้อยว่ามันหยังดอกคันเลา
ว่าเป็นหยัง ดอกเห็ดมันจะงาม
โอ้จั่งซี้เนาะ มีแต่เก็บอย่างเดียวครับ อืมปาดจั่งซี้เนาะ
อืมนั่นละ
อ๋อ นี่ ดีกำลังงาม เรื่องงูขาวอ้ายจั่งซี้
เหลืองครับ
โอ้แต่ว่ามันทันได้ออกสิบ่
เนี่ย
โดนโดน
ซองกับตาหาก่อน เอาเบิ่งครับ
โดนโดนพ้อเทื่อครับ
วาดวันเก็บเห็ดเพาะ
สายไข่เด้อผม
เอาขี้ดินออกเนี่ยนี่นี่ครับ เอาขี้ดินออกให้เด้อเอาเราเราขี้ดินออกจะงามเออ
บ่ ครับครับครับ ได้การ
สองดอกครับ มันมาเนี่ยพี่น้องครับโอ้
จับสร้างก็เห็นเลยทีครับ
ที่ใหญ่เถอะ ป่าตอกก็เหมือนนะครับ หนึ่งดอกครับผมเก็บไว้
ดอกใหญ่ตัวนี้ เห็นจากดอกก็อยู่นี่
สี่ดอกครับผม เดี๋ยวพายางเก็บครับ เนี่ยพี่น้องครับดอกนึงข้างนี้ล่ะ
นี่ดิ โอ้
นี่เป็นมุดกินอยู่ครับยังบอกไม่เป็นไข่ โอ้แสดงว่าดอกไงเลยเติบเลย
โอ้ โอ้
โอ้เงาเลย ดอกที่สามครับผม กำลังงามพอดีเลยครับ
ใส่ซองตาเนี่ย
นี่ครับ
โอ้มันตัวนี้ ร้อยเด้เห็ดไข่ไงนี่บ่เอื้อนได้นี่
ยืน โดดๆเดียวๆครับ
ใส่ก็
เดี๋ยวอีกดอกนึง พี่น้อง มันมันครับมื้อนี้มาการเฮ็ดก็ไปต้องแรงครับ หลังจากเลิกงานครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปหาไปทางคุณเนาะ
เห็นอีกเอื้อนนี่เด้อ
ครับผม
ใสงามอยู่
นี่ครับ
โอ้
อันนี้ยังเบบีครับอันนี้
ใส่เอาของแท้ก่อน
นี่ครับ ของแท้ก่อนนะครับ
อืม
โอ้ของสีจะ ฝูงหนึ่งนี่หนัว พอเลย
จักสิบดอกเนาะ
เนียนพอเลย สีวะ โอ้สวยงามแล้ววะ
เห็นเลยดอก
พอแล้วตัวนี้
มีกำลังใจแล้วบ่
มีกำลังใจเลยเริ่มมีกำลังใจแล้ว มึงยายังสีลอยๆอยู่ครับ กำลังใจแล้วบัด พอแล้วพอของแล้ว
เป็นสามครับ ในอุ้มครับ หลีในอุ้มเลยครับ หลีในอุ้มอีก เท่าไร หลีในอุ้มอีกสี่ครับเป็นเจ็ดดอกครับอยู่นี่ นี่ มีคนยอมแพ้แล้วครับเมื่อ
จบ จวดแล้ววะ
จับสั่งครับ
นี่ไอ้ดอกหนึ่งนี่
จับสั่ง
เริ่มบ่ไหวแล้วครับเหงื่อแตกแล้วครับ
สิเมื่อไปเฮ็ดงานบ่
ครับผมสิกลับลงไปเฮ็ดงานก่อนครับสิอวยลงเมือก่อนไอ้เพิ่นครับ
มื้อมีงานแต่เช้าครับ
สิเฮ็ดงานแต่เช้าครับ
เดี๋ยวสิไปส่งไว้รถ
ครับพี่น้อง ดอกดอกอำลาครับดอกส่งท้ายของมื้อนี้ครับ
มื้อหน้ามีโอกาสมาใหม่เด้อ
มื้อหน้ามีโอกาสหน้ามื้ออื่นนี่ครับ <laughs>
เออมื้ออื่นนี่แหละ
ไปครับพี่น้องครับกราบสวัสดีครับผม
เมื่อก่อนหมู่เนาะ
นี่ครับผลงานที่ได้ครับ
ลอยได้ดอกเป็นไง
ระบบขาว
เพิ่นเห็นแล้วครับปิดหน้าปิดตาอย่างดี แล้วเขาบ่
แม่นครับ
เคยมาเก็บบ่นี่
มาเก็บยามกลางคืนเทื่อแรกครับ
แต่กลางเว้นเนี่ยเคยมาเก็บน้ำเทื่อนึงอยู่ครับ แต่ยามกลางคืนเนี่ยครั้งแรกเลยนี่โอ้
อ่า ถูกเหยียบแล้ว
เรียนรู้เนาะ หัวเหยียบคักคัก สองกระตาครับ
เบิดแล้วครับ
เติบหนึ่งนี่ตัวนี้ อันนี้เก็บมองละไข่มาด้วยครับ อันนี้ส่งเกิดเป็นจุ่มเล็กน้อยครับ ครับมาเบิ่งอีกสองไข่ครับสองไข่อยู่เงาไม้ นำมาครับ เงาได้ล่ะ เงาได้ล่ะครับนี่เด้ เออเงานี่ นี่ครับ สองไข่ มาเบิ่งไกลๆ งามเนาะครับ หาอีกครับ ว้าวครับ ฟังเสียงครับ อืม ไข่ละโงกขาวครับ ใส่ตาครับ เรื่องไข่ครับ เดี๋ยวพอตะรุ่นนี้เนาะครับ จักสิบไข่ไหมคือสิตะสะออนเนาะครับรุ่นนี้ไหม ไข่ใหญ่ครับ เห็นอีกสองดอกครับ เห็ดละโงกขาวครับ อยากพ่อตั้งสีเนาะครับ งามแท้ ใส่ตาครับ หาน้ำกันอีกครับ เหลืออีกโน่นครับพี่ครับยางกำลังสียางอวยเมื่อแหละครับ ก็กับเมื่อย เมื่อยเนี่ยครับก็เลยสิพาน้องกระเจ้าอวยเมื่อครับ ยันหิวนอนน่ะนะ ร้อยเอาด้วยนั่นนั่น ร้อยเก็บเห็ดด้วยนั่นอักเอาด้วยนั่น แก่คุณครับ อันนี้กิ้งออกมา อันนี้กิ้งออกมาครับ นี่ครับเบิ่งไข่นี่ครับ เป็นได ไข่ครับ เจียนั่นอีกครับ โอ้ มันออกจากไข่รุ่นนี้เนาะครับ นี่ ปานเห็ดเพาะโอ้โหนี่ครับ ขี้กันอยู่เนาะเป็นก้อนเลยครับ จุ่มนี่ครับ กำมือไงเลยครับ ตอนนี้ก็นั่งพักครับ สมาชิกเหลือสี่คนครับ อันนี้ตากล้องความรู้สึกเป็นยังไงมื้อนี้ ออกงานยามคืน
ขาลอยครับ
ออกเดตบ่
ตาปีแล้วตอนนี้
นิ้วเลย
เยี่ยมครับ
ความรู้สึกไหม
ม่วนครับ
อันนี้เคยมาแล้ว
เทิงม่วน เทิงม่วนเทิงเมื่อยครับ
แต่ว่า เพิ่นเคยมาการเฮ็ดเทื่อแรกความรู้สึกจั่งใด
เทื่อแรกครับก็ม่วนอยู่
คิดไว้นี่ต้องเป็นจั่งใดความคิดตอนแรก
ที่คิดไว้บ่ คือสิย่างมาเก็บเอาเลยล่ะ มันสิเกิดเต็มเลย
แต่ที่ไหนได้ครับอันนี้เห็นบ่
แม่น
คือที่ข้อยเลยเจ้า
เออ
<laughs>
ว่าสิกินง่ายง่ายเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
แม่น ย่างเพื่อสิเห็นแต่ละดอก
นั่งพักครับก็ ไฟหม้อแบตเริ่มสิเบิดแล้ว
สามโลยังพ้อเทื่อหนึ่ง
แต่ก็ดีดีกว่าปีที่แล้วบ่นิว
แม่นอยู่อ้าย คนบ่ คนบ่หลายปานใดครับ
เออ
คือมาแต่ดึกพร้อม
มาเบิ่งอันนี้เอา เปิดใบไม้ใบนี้ขึ้นดู เปิดใบนี้ขึ้นดู เออใบนี้ล่ะ
จริง
โอ้
เออเก็บเอาใบนี้
สามดอก
แม่นจันครับ
นี่เออเก็บเอาไว้ กะว่านั่งพักกันนะ
อือฮึ อืม
เสื้อผ้าเนาะ
โอ้ มันอยู่นำ
ใส่ตาไปครับเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
โอ้ มันสิอยู่นำอั่น
เสื้อผ้าเนาะ
ใบไม้
นี่เด้อดอกหนึ่งอยู่นี่เด้อ
แสดงว่าข้อยย่างกายหลายดอกอยู่ซั้น ดอกน้อย
นี่ครับ
ตาเซ่อครับ ตาเซ่อ
สามดอก
นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ ไต่ไฟ
อืม น่าครบครับ เอาเสียงดี เอาเสียงดี
อ่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิพาเมื่อแหละครับ
โอ้นี่ก็แม่นดอก
แต่กล้องมื้อเช้ามาอีกบ่
แฮ่
โอเคโอ้
หัวแห้งเลยครับ <laughs>
เจ้าก็สอดแจ้งโลดแหล้วจานครบ
เออสอดแจ้งเลยเฮา
นี่ นี่ครับ
เดี๋ยวค่อย
มีสองดอก
ผมก็ได้คือกันนะครับ อยากพอจักสิบดอกนี่เนาะครับ พี่น้องว่าผมจะเห็นบ่ครับดอกจักสิบดอกไหมตาสะออนไหม เครื่องกระตาใหญ่ครับโอ้ถ้าเป็นกระตาน้อยนี่เต็มครับแต่กระตาน้อยคือตะเกานะ หาอีกครับ จะพอตะลุนนี่บางทีเนาะ ไปอวยเมื่อ <laughs> โยงคางมองจอดจอดรถนี่แหละครับกำลังสีอวยเมื่อแล้วครับ จึงมาสรุปผลงานครับนี่ เป็นละโงกดอกบักใหญ่เลยครับ
เต็มไปยังเลย
นี่ก็ กำลังสิกลับบ้านครับ หอเวลาพักผ่อนเนาะตอนเช้าครับนี่ผลงานนะครับไอ้ใส่ตาตากล้องอ่ะสู้ผลงานให้ตากล้องครับนะครับ ใส่ถุงพลาสติก
สุดยอดอีหลีแต่ก็
มันจะได้ ให้ได้ยินบ่เติมนึงเยอะเนาะ
พอพอได้อยู่ครับใครก็ปีกายอยู่
พอแกง คุ้มค่าอยู่หรอก
พอได้แกงอยู่ครับ
<laughs> ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่มา การเฮ็ดกันครับเดวิเขามาเก็บเห็ดกันเก็บเห็ดแบบใหม่ครับเก็บแบบออนไลน์ครับจังม่วนครับจังบ่เมื่อยพร้อมครับให้สู้ผมเมื่อยก็พอแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆด้วยครับจังพอกับใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ม่วนม่วนม่วน โอ้
ได้หลายที่สุดเท่าที่เคยเก็บมา ปีภายสองปีสองปีนี้อีหลีเลย
แม่นบ่อ้าย ผมก็คือกันมื้อนี้
แสดงว่าผมได้หลายด้วยกันนี่
ป๊าดหลายอีหลีอ้าย
อีหลีนี่ปีสองปีนี่ได้หลายที่สุด
ว่าใส่กระตานี่น้ำผมคือสิเต็มเลย
อือ
เก็บเทื่อแรกได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วผม
สุดยอดอยู่